วันนี้อยากพาทุกคนเดินเข้าไปในโลกแห่งความรักที่ดูเหมือนจะขัดแย้งในตัวมันเอง เลิกกันทั้งที่ยังรัก เป็นคำที่ฟังดูแปลกสำหรับใครหลายคน เพราะใครที่เคยรักก็เคยรู้สึกว่าแม้ความรู้สึกในใจยังคงมีความอบอุ่นอยู่ แต่ในบางครั้งชีวิตกลับบังคับให้เราต้องเลือกทางเดินที่แยกจากกัน การตัดสินใจนั้นไม่ได้เกิดจากความไม่รักกันแต่อย่างใด แต่มาจากความเข้าใจในความจริงที่ว่า ความรักเพียงอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอที่จะรักษาชีวิตคู่ให้เดินไปด้วยกันในทุกเส้นทาง ลองนึกถึงความสัมพันธ์ในช่วงแรกที่เต็มไปด้วยความหวานและความใกล้ชิด เมื่อเราพบเจอกับคนที่ทำให้หัวใจเต้นแรง และทุกการสัมผัสรู้สึกอบอุ่น เรามักเชื่อว่าความรักนั้นจะอยู่ด้วยกันตลอดไป แต่เมื่อเวลาผ่านไป บางสิ่งก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปอย่างค่อยเป็นค่อยไป รอยแตกเล็กๆที่เราอาจไม่สังเกตในตอนแรกกลับสะสมจนในที่สุดต้องบอกลา เช่นเดียวกับนัทกับมาลีที่ทั้งสองเคยมีความฝันร่วมกัน และแบ่งปันทุกความรู้สึกในช่วงเวลาสดใส แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจเลือกเส้นทางในชีวิตนัทต้องการออกไปพิสูจน์ตัวเองในต่างจังหวัดเพื่อความก้าวหน้าในอาชีพ ในขณะที่มาลียึดมั่นในความสำคัญของครอบครัว และความมั่นคงในที่เดียว แม้จะรักกันอย่างลึกซึ้ง แต่ความแตกต่างในเป้าหมายชีวิตนี้ก็เป็นอุปสรรคที่ยากจะข้ามผ่านได้ ในบางครั้งเราอาจพบว่าปัญหาที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากความรักที่ลดน้อยลง แต่กลับมาจากการสื่อสารที่ไม่ชัดเจน และการเข้าใจผิดที่สะสมกันไปเรื่อยๆ ลองนึกถึงโต้งกับฝนคู่รักที่แม้จะมีความรู้สึกที่เข้มแข็งแต่การที่ไม่สามารถเปิดใจพูดคุยถึงความรู้สึกภายในได้ทำให้เกิดความเข้าใจผิดซึ่งกันและกัน ความเงียบที่แทนที่คำพูดจริงๆ กลายเป็นสะพานที่ค่อยๆนำพาความรู้สึกแยกจากกันจนในที่สุดต้องเลือกเส้นทางแยกกัน เพราะบางครั้งแม้ใจยังเต็มไปด้วยรัก แต่ถ้าการสื่อสารไม่สามารถเชื่อมโยงความรู้สึกนั้นได้ ก็อาจทำให้ความรักต้องจบลงอย่างที่ทุกคนไม่คาดคิด อีกหนึ่งปัจจัยที่ส่งผลให้เกิดการเลิกกันแม้ในใจยังมีความรักคือบาดแผลจากอดีตที่ยังไม่หายไป บางคนอาจมีประสบการณ์หรือความทรงจำที่เจ็บปวดซึ่งยังคงหลอกหลอนอยู่ในใจ เมื่อเผชิญหน้ากับความทรงจำเหล่านั้น คู่รักอาจรู้สึกว่าแม้จะรักกันอยู่ แต่ความเจ็บปวดในอดีตกลับเข้ามามีบทบาทจนทำให้ความสัมพันธ์นั้นไม่อาจดำเนินต่อไปได้ เช่นเดียวกับกรณีของแสงกับน้ำที่เริ่มต้นด้วยความหวังและความฝันร่วมกัน แต่เมื่อเวลาผ่านไป ทั้งสองต่างพบว่าการเติบโตส่วนตัว และการเผชิญกับบาดแผลในอดีตนั้นหนักหนาสาหัสเกินกว่าจะข้ามผ่านไปพร้อมกันได้ ความรักที่แท้จริงนั้นไม่ได้หมายความว่าจะต้องอยู่ร่วมกันตลอดไป บางครั้งการเลิกกันก็เป็นการให้เกียรติแก่ตัวเองและอีกฝ่ายหนึ่ง ในวันที่เราเผชิญกับความขัดแย้งในเรื่องของเป้าหมายชีวิต และค่านิยมที่ต่างกัน การเลือกแยกทางอาจเป็นการเปิดโอกาสให้ทั้งสองได้ค้นพบตัวตน และเส้นทางชีวิตที่แท้จริงของตนเองอาร์มกับปุณเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ชัดเจน ทั้งคู่เคยมีความฝันและความหวังร่วมกัน แต่เมื่อความคาดหวังและภาระที่สะสมกันเข้ามากระทบจิตใจ ความรักที่เคยมีกลับไม่สามารถเป็นพลังให้เดินไปด้วยกันได้ในที่สุด การตัดสินใจเลิกกัน จึงไม่ใช่การปฏิเสธความรัก แต่เป็นการยอมรับข้อจำกัดในความสัมพันธ์นั้นๆ และเป็นการให้โอกาสทั้งคู่ได้ก้าวต่อไปในเส้นทางใหม่ที่อาจมีความสุขมากกว่า ในหลายเรื่องราวทั้งในชีวิตจริงและในวรรณกรรม เรามักพบว่าความรักที่ดูเหมือนจะไม่มีวันจางหาย กลับต้องจบลงด้วยความเศร้าลึกซึ้ง เพื่อเป็นบทเรียนในการเรียนรู้และเติบโต เมื่อเราเผชิญกับการเลิกกันเราไม่ควรมองว่าเป็นความล้มเหลว แต่ควรมองว่าเป็นการเปิดโอกาสให้เราได้รู้จักกับความเป็นจริงของชีวิต บางครั้งการที่เราต้องจากกันไป ไม่ได้หมายความว่าเราล้มเหลวในความรัก แต่กลับเป็นการเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง และรู้จักให้ความเคารพในความแตกต่างของกันและกัน ในช่วงเวลาที่ความเจ็บปวดเข้ามาแทนที่ความหวานในอดีต เราควรหันกลับมามองดูในตัวเอง ถามตัวเองว่าฉันต้องการอะไรจริงๆ อะไรคือสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกครบถ้วนในชีวิต การตั้งคำถามกับตนเอง และเปิดใจพูดคุยกับคนที่เราไว้วางใจ ช่วยให้เราได้มองเห็นภาพรวมของความสัมพันธ์นั้นอย่างชัดเจน แม้ว่าในใจยังคงมีความรักอยู่ แต่การตัดสินใจแยกจากกันอาจเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราได้พบกับเส้นทางใหม่ที่สอดคล้องกับความต้องการของตนเองมากกว่า ลองนึกถึงใบไม้ในฤดูใบไม้ร่วง ที่แม้จะสวยงามในช่วงเวลาหนึ่ง แต่สุดท้ายก็ต้องปล่อยวางเพื่อรอรับการเริ่มต้นใหม่ในฤดูถัดไป ความเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ใช่การสูญเสียแต่เป็นการเปลี่ยนผ่านที่ทำให้เกิดสิ่งใหม่ที่มีคุณค่าในชีวิตของเรา แม้ว่าเลิกกันทั้งที่ยังรักนั้นฟังดูเหมือนความขัดแย้งในตัวเอง แต่มันก็สอนให้เราเห็นว่าความรักนั้นมีมิติที่กว้างใหญ่กว่าแค่การอยู่ด้วยกัน ความรักคือการเรียนรู้ที่จะรู้จักปล่อยวาง และให้เกียรติต่อความแตกต่างในแต่ละบุคคล เมื่อผ่านพ้นความเจ็บปวดและความสับสน เราอาจได้มองย้อนกลับไปด้วยความเข้าใจว่า ทุกช่วงเวลาที่ได้ใช้ร่วมกันนั้นมีความหมาย แม้บางครั้งอาจทำให้เรารู้สึกแสนเศร้า แต่ทุกประสบการณ์ทั้งสุขและทุกข์ได้หล่อหลอมเราให้เป็นตัวของตัวเองมากขึ้น ความทรงจำที่ดีและบทเรียนจากความรักที่จบลงนั้นยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้เราเดินหน้าสู่อนาคต แม้ว่าเส้นทางของความรักบางครั้งต้องแยกกันไป แต่ความทรงจำเหล่านั้นจะยังคงอยู่ในใจ และช่วยให้เราเข้าใจว่าความรักแท้จริงนั้นไม่ได้วัดจากการอยู่ด้วยกันตลอดเวลา แต่เป็นการที่เราได้เรียนรู้และเติบโตไปพร้อมกับประสบการณ์ชีวิต ท้ายที่สุดแล้ว อยากฝากทุกคนไว้ว่า การเลิกกันทั้งที่ยังรักนั้นไม่ได้หมายความว่าเราล้มเหลวในความรัก แต่มันคือการให้เวลาและโอกาสแก่ทั้งตัวเรา และอีกฝ่ายหนึ่งในการค้นพบความหมายที่แท้จริงของชีวิต บางครั้งการที่เราเลือกที่จะจากกันไป เป็นการเปิดทางให้เราได้พบกับความสุขในรูปแบบที่แตกต่างออกไป เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เราอาจจะได้พบกับคนที่สามารถเติมเต็มในสิ่งที่เราเคยขาดไป หรือบางครั้งการได้อยู่กับตัวเองก็เป็นการเรียนรู้ที่ล้ำค่า ทุกความเจ็บปวดที่ผ่านเข้ามานั้น ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องกลัวหรือหลีกเลี่ยง แต่เป็นบทเรียนที่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น และรู้จักกับตัวเองมากขึ้น ความรักที่แท้จริงไม่ใช่เรื่องของการเก็บรักษา แต่เป็นเรื่องของการรู้จักให้และรับ ทั้งการให้ความอบอุ่นแก่กันและการรู้จักปล่อยวางเมื่อเวลานั้นมาถึง ดังนั้นเมื่อใดที่คุณรู้สึกสับสนหรือเจ็บปวดจากการเลิกกัน อย่าลืมตั้งคำถามกับตัวเองและฟังเสียงภายในว่า สิ่งที่ฉันต้องการจริงๆคืออะไร เพราะบางครั้งความรักที่เรามีในใจ แม้จะยังอบอุ่น แต่ก็อาจไม่เพียงพอที่จะให้เราเดินไปในเส้นทางเดียวกันได้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกคนได้คิดตาม และไตร่ตรองในทุกประสบการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตความรักของตัวเอง แม้ว่าในบางครั้งความสัมพันธ์อาจต้องจบลงโดยที่หัวใจยังคงรักกันอยู่ แต่จงเชื่อเถอะว่าทุกความรู้สึก ทุกบทเรียนและทุกความเจ็บปวดนั้น มีคุณค่าในตัวมันเอง เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้เราเติบโต และเข้าใจถึงความหมายที่แท้จริงของการรักและการมีชีวิต เมื่อถึงเวลาที่คุณพร้อมแล้ว ความสุขที่แท้จริงจะเข้ามาเติมเต็มคุณอย่างไม่คาดคิด ขอให้ทุกท่านมีความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับความจริง และจงรู้ว่าการเลือกแยกจากกันในบางครั้ง ก็เป็นการให้เกียรติแก่ความรักในรูปแบบที่แท้จริง เมื่อคุณรู้จักรักตัวเอง และเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วคุณจะพบว่าความรักไม่ได้หมายความว่าจะต้องอยู่ด้วยกันตลอดไป แต่เป็นการให้โอกาสแก่ทั้งตัวคุณและอีกฝ่ายหนึ่งในการค้นพบความสุขที่แท้จริงในเส้นทางของชีวิต นี่คือเรื่องราวที่อยากแบ่งปันให้ทุกคนได้ไตร่ตรอง และคิดตามในวันที่เราอาจต้องเผชิญกับการเลิกกัน ทั้งที่หัวใจยังคงมีรักอยู่ ขอให้ทุกประสบการณ์ในชีวิตเป็นครูที่ดี สอนให้เราเข้าใจในความซับซ้อนของความรัก และการเติบโตของตัวเอง และเมื่อเวลาผ่านไป คุณจะรู้ว่าความสุขที่แท้จริงนั้นมาจากการที่เราได้เรียนรู้ และกล้าที่จะเดินหน้าต่อไป แม้จะมีรอยแยกอยู่ในอดีต แต่ทุกสิ่งที่ผ่านมานั้นได้หล่อหลอมให้เราเป็นคนที่แข็งแกร่งและมีความหมายในตัวเอง ขอบคุณทุกท่านที่ได้ฟังเรื่องราวในวันนี้ ขอให้ทุกคนได้พบกับความสงบในใจ และความสุขในเส้นทางของตนเอง